สวัสดีครับผม มื้อนี้มาเก็บเห็ดเต่างอย จักสิหมู่ฮื้อจากำลังย่างเข้าไปในโคกครับ อ่า นี่ครับผมน้ำตกเต่างอยครับ เด้อน้ำใสตะลิ่งน้ำใสไหลเย็นเห็นตะลิ่ง นี่ครับผมเห็ดหน้าแหล่ดอกหนึ่งครับ เท่าเห็ดถือฝนมือขึ้นครับผม ผม เห็ดหน้าแหล่ดอกหนึ่งครับ มื้อนี้มาหาเก็บเห็ดหน้าแหล่ครับผม นี่ครับผมเห็ดหน้างัวดอกนึงครับ สองดอกดอกหนึ่งดอกใหญ่ดอกหนึ่งดอกน้อยครับ นี่ครับเห็ดดินดอกหนึ่งเห็ดดินเห็ดหน้าแหล่บ่รู้ แหละ มีแต่เห็ดหน้าแหล่ครับ สองดอก เห็ดถึกฝน นี่ครับ เห็ดหน้าแหล่แกงได้อีกการ อืม นี่ครับดอกหนึ่งครับ เห็ดหน้าแหล่น้อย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  เมืองครับบรรยากาศในโคกในป่าครับ หินเป็นสันๆอยู่ นี่ครับหน้าแหล่ดอกหนึ่งครับ ครับผมน้ำตก เฮ็ดบ่ได้ครับมาถ่ายวิวซื่อ ไหลเย็นเลยน้ำ ครับตั๊กแตนผู้ครับมึงเนี่ย ตั๊กแตนผู้เด้อ อันนี้เห็ดตาโล่ครับเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ เป็นยังสิเตี้ย ดีครับ นี่ครับผมเห็ดตาโล่ครับ หลายหลายครับ นี่ครับ นี่ครับผมเห็ดตาโลครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับผม แมงทับครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้ด้วยครับผม สวัสดีครับเฮ็ดได้บุละแกงครับนี่เลยครับ